สวัสดีครับ วันนี้ก็มาถ่ายรถนะครับ อ่าเป็น Toyota Hiace Wagon นะครับ รหัสตัวถัง แอล เอช หนึ่งหนึ่งสาม นะครับ อ่าคันนี้เป็นรหัสเครื่อง สาม แอล นะ เครื่อง สองพันแปด สาม แอล พวงมาลัย power อ่ามีชุดแอร์อะไรครบหมดเลย เดี๋ยวผมให้ดูด้านหน้าก่อนเลย ด้านหน้า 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 นี่ Toyota หัวจรวดไฟเหี่ยวนะ ไฟเหี่ยว ด้านหน้า แต่ว่าแสงมันก็สะท้อนหน่อยนะ แสงมันจะจ้าๆนะคันนี้จะเป็นสีฟ้าๆนะครับ ผมถ่ายช่วงเที่ยงเนาะมันถ่ายกลางแจ้งก็ประมาณนี้นะครับ ดูด้านหน้า ถังแบบบางอะ รถบางนะ นี่แดดเริ่มมาแล้ว ตอนนี้เที่ยงกว่าๆแล้ว นี่ดู พลาสติกชายน้ำยังอยู่อ่ะ คือก็รถก็รักษาดีอยู่เหมือนกัน รถโรงเรียนนะครับ รถโรงเรียน ภาษี อ่า ภาษีหก เดี๋ยวผมดูก่อน หกสามป่ะ เออ หกสาม ก็ ขาดต่อปีนึงนะ บอกก่อน ก็เอาไปต่อภาษีได้เลย คือปกติมันก็รับส่งนักเรียนแหละ แต่ว่าช่วงนี้ไม่ได้รับไง ก็เลยไม่ได้ต่อภาษีนะ ดูด้านข้างนะครับ กระจงกระจกแบบ โอเคอะ รถสวยอะ สวยนะ เลี่ยมดี ถามว่าล้อทำไมล้อไม่เหมือนกัน ก็คือ ล้อชุดหน้าเขาใส่หน้ากว้าง ใครว่าขึ้นเขาแถวเนี้ยต้องหน้ากว้าง ล้อหลังก็เป็นไซส์บรรทุกอะไรอย่างเงี้ย ดูด้านท้าย นี่ชายน้ำแล้วดูชายน้ำนี่พลาสติก พลาสติกชายน้ำอยู่ด้วย หลังคาสวยเลยนะ อ่ะหลังคากริปเลย ด้านในด้านในมองเห็นด้านในด้วย ด้านหลังด้านหลัง ด้านหลัง กระจกด้านหลัง ไงใช้ได้อะ นี่ได้ชายน้ำด้านซ้าย นี่โอ้ สวดทรงโอเคเลยใช้ได้นะ แต่ถามว่าสีมันมีแตกไหมมีตรงนี้เนี่ย มีตรงเนี้ยที่เดียวเนี่ยบริเวณนี้ครับ ที่เขาทำมานะตรงประตูนะครับตรงนี้ ที่นึงแล้วก็ตรงด้านท้าย ด้านท้าย จะมีสีร่อนบ้างนะ ตรงนี้ก็ เก็บนิดๆหน่อยๆนะมีท่อมีอะไรเนี่ยท่อหลัง อ่ะเดี๋ยวผมสตาร์ทเครื่องให้ดูแล้วดูภายในนะ นี่ดูภายในอืม เนี่ย ราคา ราคาประหยัด ราคาบ้านๆเลย นี่ภายใน ถามว่าแอร์มันใช้ได้ไหมแอร์มันใช้ได้นะแต่ว่า ต้องเติมน้ำยาแอร์กับแว็กลองแว็กดูนะเพราะผมลองเปิดแอร์ดูแล้วตู้หน้าใช้ได้นะตู้หลังผมไม่รู้ว่ามันเปิดยังไง พยายามหาตุ่มดู ก็ ยังรู้แต่ว่าข้างหน้ามันก็เปิดได้เนาะนี่เบาะ ชุดหน้าเป็นผ้านะครับด้านหลังก็จะเป็นหนัง นี่จะสตาร์ทให้ดูนะครับ นี่ เช็คเกียร์ก่อนเนาะ อ่า นี่เกจวัดรอบเกจความร้อน คืออุปกรณ์ด้านหน้าเนี่ยขึ้นบอกเราหมดเลยไฟเลี้ยวขวา เลี้ยวซ้ายอ่าไฟหน้านะครับ ก็ที่ปัดน้ำฝนนะ อ้าว นี่ที่ปัดน้ำฝน อ่านี่ที่ปัดน้ำฝน อ่ะ ไม่หยุดให้ ตรงไหนอ่ะได้ไหมนี่ แล้วก็แอร์ แอร์นี่มันลมออกนะแต่ว่าคอมเพรสเซอร์อะไรเขาก็ทำงานหน้าคลัตช์คอมเพรสเซอร์จับอยู่นะเดี๋ยวผมก็เช็คดูเรียบร้อยแล้วก็ต้อง ไปเติมน้ำยาแอร์เนาะ นี่ ในประตู คือ รถไม่ช้ำอ่ะ เออพูดภาษา ภาษาเนี้ยเนาะ ด้านขอบประตู เดี๋ยวผมเปิดฝามานะให้จะมี ตรงที่เขาเป็นรูนะครับจะมีบริเวณตรงนี้นะที่เขาผุอ่ะ เปิดฝาผนังให้ดู แต่ว่ามันไม่มี ห้องเครื่องมันไม่มีอะไรค้ำมันเนาะตรงเนี้ยโอ้โห ก็ค่อยๆเปิดลุ้น กลัวมันพุ่งอ่ะนี่ ก็ นี่เครื่องไม่ไอ โอ้ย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  เปื้อนน้ำมัน อ่า อืม น้ำมันกระเด็นเต็มมือเลย น้ำวนดีนะครับน้ำไม่ดันควันไม่ไหลนะแต่ว่าถามว่าทำไมน้ำมันเครื่องมันถึงกระเด็นน้ำมันเครื่องเขาไม่ได้ถ่ายนะครับ มาถ่ายน้ำมันเครื่องก่อนนี่ผมเปิดสดๆให้ดูเลย ก็ต้องดูว่ามันมีไอไม่มีไอก็ใช้ได้นะครับถือว่าฟิตอยู่ ด้านใน สไลด์ สไลด์ ประตูสไลด์ใช้งานได้นะมือผมเปื้อนเลยนะ ด้านหลัง นี่ควันไม่ไหลนะไม่มีควันขาวเลยนะ ไฟนี่เขาติดแล้วเนี่ย มา ก็คร่าวๆนะครับก็สนใจก็มาลองขับรถดูก่อนเนาะ อ่ะผมสตาร์ทให้เบื้องต้นนะ อ่ะโอเค นี่เครื่อง สาม แอล โอเคครับถ้าสนใจก็มาลองขับรถดูก่อนนะครับอยู่ที่จังหวัดตากในเมืองนะอยู่ในเมือง โอเคครับโทรมาที่เบอร์ศูนย์แปดศูนย์ แปดสี่ห้า แปดสามแปดสี่นะครับ โอเคนะครับสวัสดีครับ